อ้าวอัดวิดีโอเหรอเนี่ย สวัสดีครับผม
อนง
อันนี้ช่องอะไรดี เรา
ฟรี ฟรี
ช่อง Father Hero Channel ครับผม วันนี้ มาทำอะไรครับ
บริการ
กินข้าวอ้าว
ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
ไม่ไม่ฟรีอันนี้10 บาท
อ้าวไหว้ท้าวเวสสุวรรณเสร็จมากินข้าวเติมพลังครับผม
น้ำมะเปล่าน้ำแข็ง
จะไปไหนต่อ
ก็เลยงงเอา
ไป วัดอุดมมงคล
วัดอุดมมงคลไม่ ฮะ ขออะไรบ้าง ขอพรอะไรบ้าง ขอพรอะไรครับ
ขอให้มีความสุขความเจริญ
ผมไม่ขอให้รวยเหรอ
ก็ขอให้รวย
ขอให้รวยด้วย
แล้วก็มีความสุขกับปี 2022
2022ปีอะไร ปีอะไรครับ
2022
2556ปีเสือเหรอ แต่นี่เสือโอ้ไม่ใช่ นี่หมา
หมาดำเลย หมากล้าม
หันหน้าหาแม่นงก่อนแป๊บนึง ยิ้มหน่อย ยิ้มใส่กล้องหน่อยเดี๋ยวจะไปลงช่องแล้วแม่นง ไม่ ขอหนึ่งช็อตหนึ่งทีก่อนสวยๆ ชู2 นิ้วด้วย นะ
พอไม่ลงรำคาญไม่ลงชูนิ้วกลางใส่ไม่เอานะ
เฮ้ยไม่ได้
26
เราต้อ
คุณยายบอก26
งสุภาพสิครับเดี๋ยวเราจะลงช่องเราอยู่ไงเดี๋ยวนะ
คุณยายบอก 26
อัพคลิปให้ FC
อะไรของ
26อ๋อเซียนตัวเลขไงแค่นี้เขาก็รู้แล้ว
อย่าไปออกช่องนะ เดี๋ยวเขารู้
ทำไมอ่ะได้ออกได้ในช่องเรา
เขารวยครับเขารวย
ฮะ ปีหน้าจะลดน้ำหนักไหมเนี่ย
เฮงเฮงด้วยกัน
ฮะ ลดน้ำหนักว่ารู้สึกว่าน้ำหนักเรามันจะลงขาว่าขามันใหญ่
ขึ้นนั่นแหละต้องลดน้ำหนักไม่ใช่ผม
เฮ้ย ผม70อยู่นะ
โอ้70ต้อง
อืม
คุณเนี่ยต้องลดให้เหลือ40
เฮ้ย40มันก็กระดูกเดินได้แล้ว ฮะ มุมกล้องเป็นแปลกๆนะต้องไกลๆนิดนึงนะ
ไม่เอาไอ้ที่จับไว้อะ
หืม
ไอ้ที่ยาวๆอ่ะ
ใช่เรายังไม่มีไง
ไม่เอามา
โอเคสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
แต่อย่าวางเยอะนะเดี๋ยวจะตกน้ำ
เห็นหน้ากันดีใจเราเอ๊ะกูตีมันเหมือนไม่อยากไปไหน เออน้องเพลงจะตลกตายเลย